สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพี่บอลกับพี่พายครั้งในรายการ
ปฐมนิเทศเดอะซีรีส์เย
The Series
้
ในวันนี้เนื้อหาจะเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
สำหรับวันนี้นะคะ จะพาน้องๆปีหนึ่งไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสาขาจิตวิทยาพัฒนาการค่ะ และบทบาทของอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะคะ ค่ะจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย
มาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายพานุพงศ์สุภาสุธากูล นิสิตจิตวิทยาพัฒนาการชั้นปีที่ 4 ครับ
ดิฉันนางสาวธนาภาชัยพิริยศักดิ์ นิสิตจิตวิทยาพัฒนาการชั้นปีที่ 3 ค่ะ
ครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับว่าจิตวิทยาพัฒนาการเนี่ยคืออะไร แล้วก็สามารถจบไปทำงานอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้เราอยู่กับหัวหน้าสาขาจิตวิทยาพัฒนาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรรักชุนหการนะครับผม สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะวันนี้พวกหนูก็อยากจะถามว่าจิตวิทยาพัฒนาการคืออะไรคะ
อืม จิตวิทยาพัฒนาการคือจิตวิทยาแขนงหนึ่งนะคะในเรื่องเราจะศึกษาในเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์ค่ะตั้งแต่ปฏิสนธิจนตาย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในทุกช่วงวัยที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนกระทั่ง เสียชีวิต ค่ะ
แล้วมันแตกต่างจากสาขาอื่นยังไงอะคะ
อืมแตกต่างมันมีความเหมือนกับสาขาอื่นตรงที่เราศึกษาในเรื่องของพฤติกรรมแต่ความแตกต่างนั้นอยู่ตรงที่ว่าเราจะศึกษาในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในเชิง การเปลี่ยนแปลงที่เป็นลำดับขั้นตอนที่เราจะต้องเจอกันทุกคนในความเป็นมนุษย์ของเราอะค่ะเราจะเรียนโดยละเอียดแล้วก็ในมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยเรามันก็จะเดินตามเส้นทางของมันใช่ไหมคะแต่เราก็จะเจอคนที่เป็นคนพิเศษซึ่งเขาอาจจะมีปัญหาในแต่ละขั้นของพัฒนาการทำให้เขา
ครับ
ไม่สามารถเดินไปสู่เป้าหมายอย่างที่คนทั่วๆไปเป็นกันหรือแม้กระทั่งหลายๆคนมีการเปลี่ยนแปลงตามวัยแต่รับไม่ได้
อืม
อยู่ๆเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาปัจจุบันทันด่วนรับไม่ได้อันนี้ก็นักจิตวิทยาพัฒนาการช่วยได้ค่ะ
ครับ
อืม
ยังช่วยได้นี่บทบาทของเราทำอะไรได้บ้างครับ
บทบาทของเราเหรอคะมันก็ต้องแยกตามวัยเนาะแต่โดยภาพรวมๆก็คือเราช่วยเหลือบุคคลให้เขาสามารถยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นหรือพัฒนาศักยภาพความสามารถของเขาให้เป็นไปตามที่วัยของเขาควรจะเป็นทุกช่วงวัยวัยเด็กเราก็ดูแลตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะโดยหลักหน้าที่ของเราอะค่ะเช่นดูแลให้คำปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ในการที่เตรียมตัวกับการมีทารกนะคะเกิดใหม่ในครอบครัวของตัวเอง เมื่อคลอดออกมาแล้วเราดูแลตั้งแต่การประเมินแรกคลอดนะคะรวมถึงการส่งเสริมพัฒนาการน้องๆให้เป็นไปตามวัยนะคะจะเล่นลูกบอลจะคลานจะอะไรพวกนี้นี่ก็คืองานของเราเฉพาะวัยเด็กนะคะพอเข้าโรงเรียนเราก็จะดูแลน้องๆให้เขามีพัฒนาการตามวัยถึงวัยที่เขาเรียนได้
ครับ
นะเขาควรจะเรียนอย่างไรหรือเด็กบางคนที่เริ่มเจอปัญหาว่าน้องเรียนไม่ได้เราจะช่วยเหลือน้องอย่างไรให้เขาสามารถพัฒนาตัวเขาไปสู่เป้าหมายของชีวิตเขาได้พอเข้าสู่วัยรุ่นเหมือนกันบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นเพศไหนแน่เนาะหรือไม่รู้ว่าจะปรับตัวกับเพื่อนๆยังไงการเข้าสังคมเป็นอย่างไรนักจิตวิทยาพัฒนาการก็ สามารถให้คำปรึกษาได้จนถึงวัยทำงานมีปัญหาที่ทำงานปรับตัวไม่ได้ไม่มีความเข้าใจซึ่งบางทีมันอาจจะเกิดจากภาวะภายในร่างกายของตัวเองนะคะอันนี้ก็นักจิตวิทยาพัฒนาการก็จะให้ข้อมูลควบคู่ไปกับการให้คำปรึกษาก็ทำให้เขาสามารถดำเนินชีวิตเขาไปได้นะคะจนกระทั่งถึงวัยสูงอายุเนาะค้นพบการเปลี่ยนแปลงทำยังไงที่ผู้สูงอายุจะอยู่ได้ในศักยภาพที่มันลดลงและทำให้เขามีความสุขก็อยู่ในงานของเราเหมือนกันจะเป็นทั้ง ส่วนใหญ่เราจะเป็น consult เนาะเป็นผู้ให้คำปรึกษานะคะหรือถ้าเราไปทำงานในหน่วยงานเนี่ยเขาก็จะมีหน่วยงานเฉพาะซึ่งเราจะดูแลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนี้เราเตรียมความพร้อมให้เขาเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงและเราอยู่กับเขาจนเขาอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ยอมรับได้เป้าหมายของพวกเราก็คือทำให้มนุษย์ทุกคนมีความสุขบนศักยภาพของเขานะคะ
อืม
แล้วจุดเด่นของสาขาจิตวิทยาพัฒนาการเป็นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นในช่วง 10 ปีมานี้เราเน้นในเรื่องของเชิงพัฒนาการเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นจุดเด่นของเราเนี่ยเรามีรุ่นพี่หลายคนที่ไปทำงานในสาขา ในเรื่องของพัฒนาการเด็กและวัยรุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนทำงานฟรีแลนซ์ก็คือทำงานอิสระเป็นเหมือนครูการศึกษาพิเศษ เป็นนักจิตวิทยาพัฒนาการดูแลกระตุ้นพัฒนาการ อันนี้คือทำเป็นเอกชนเป็นของตัวเองนะคะ บางคนก็อยู่ในองค์กร เช่นโรงพยาบาลนะคะ อยู่ในหน่วยกระตุ้นพัฒนาการนะ เป็นนักจิตวิทยาพัฒนาการดูแลเรื่องการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก ทำกับเด็กโดยตรง แล้วก็ให้คำปรึกษากับผู้ปกครองด้วย นั่นคือ จุดที่เด่น เด็กของเรามีความเก่งในเรื่องของการที่จะทำกิจกรรมนะคะ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการ และตอนนี้ในรุ่นของคุณครูก็เปิด channel ในส่วนของผู้สูงอายุด้วยค่ะ อีกหน่อยสาขาเราก็คงจะทำได้ครบทุกช่วงวัย ในวัยรุ่นของเราก็มี นิสิตหลายคนที่จบไปทำงานกับวัยรุ่น เป็นในลักษณะขององค์กรที่ทำงานช่วยเหลือกลุ่มวัยรุ่นที่มีปัญหาหรือกลุ่มวัยรุ่นที่เขาจะพัฒนาตัวเอง พวก To be number one หรืออะไรพวกนี้ก็มีรุ่นพี่ไปทำงานด้านนี้เหมือนกัน ค่ะ
ก็ถือว่าโดดเด่นมากๆในทุกๆช่วงวัยเลยสำหรับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนาะ
เราทำงานเกี่ยวกับมนุษย์เนาะเรื่องพัฒนาการทำได้ทุกช่วงวัยเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วแบบนี้อาจารย์ในภาควิชาของเราเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้างครับ
ในสาขาวิชาของเรานะคะ มีอาจารย์ด้วยกันทั้งหมด 4 ท่านนะคะ ก็คือมีอาจารย์รักก่อนนะคะ เป็นหัวหน้าสาขา แล้วก็มี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พลอยวลัยทองรักนะคะก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของครอบครัวนะคะแล้วก็การปรับพฤติกรรมนะคะแล้วก็มี อาจารย์ธนรัตน์ทรงสมบูรณ์นะคะคนนี้เชี่ยวชาญทางเรื่องเพศนะคะแล้วก็มีความชำนาญในเรื่องของการทดสอบนะคะการประเมินพัฒนาการคนสุดท้ายของเราก็คืออาจารย์ดร.ปองกมลนะคะอาจารย์ดร.ปองกมลสุรัตน์นะคะท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของผู้สูงอายุนะคะการเตรียมตัวตายไม่ใช่เรายังไม่ตายกันนะคะแต่เราจะทำยังไงให้เขามีการเผชิญหน้ากับความตายได้อย่างมีความสุขนั่นคือความชำนาญของอาจารย์ดร.ปองกมลค่ะในสาขาพัฒนาการของเรามันอยู่กันแบบครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรยังไงเรามาคุยกันกับอาจารย์ทั้ง4ท่านเลือกได้ตามใจปรารถนาเลยค่ะถนัดแบบไหนไปแบบนั้นชอบแบบนางฟ้าไปนางฟ้าชอบแบบมีเหตุผลไปแบบมีเหตุผลชอบแบบโหดๆมาโหดๆชอบสายฮาไปสายฮาเรามีให้ท่านครบรถใน4คนค่ะ
อย่างอาจารย์รักนี่เป็นสายไหนครับเนี่ย
สายไหนครับบอล
ต้องสายโหดแน่นอนอยู่แล้วครับ
เขาชอบบอกว่าอาจารย์รักดุ ถามว่าดุไหม โคตรดุค่ะ
อ่าได้ยินมาถูกต้องแล้วครับ
ดูจากหน้า พี่ๆแล้วก็ <laughs> น้อง
แต่จริงๆอาจารย์ใส่ใจครับแล้วก็ใจดีมากครับ
บอลคะไม่ได้เอค่ะ
ครับ
<laughs>
ขอวิชาที่เป็นไฮไลท์หน่อยครับ
วิชาไฮไลท์ การเรียนการสอนมันจะมี2ส่วนนะคะในสาขาพัฒนาการถ้าเป็นวิชาแกนก็คือเรียนของภาควิชาไปอันนี้เราจะเรียนครบ4สาขาในห้องเดียวกันนะคะแล้วก็พอเข้าวิชาในสาขาส่วนใหญ่วิชาในสาขาเราเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนสาขาอื่นนะคะในพัฒนาการเราค่อนข้างจะมีกิจกรรมเยอะนะคะบางวิชากิจกรรมอย่างเดียวเลยนะคะบางวิชามีทั้งการบรรยายแล้วก็มีการทำกิจกรรมเรียกง่ายๆว่านั่งหลับคงไม่ได้นะคะยกเว้นคนที่มีสภาวะนั่งหลับได้เป็นประจำค่ะ
ครับ ก็ อย่าหลับนะครับเรียกว่าสนุกแล้วก็พลาดไม่ได้ทุกช่วงเลยในการเรียนนะฮะ
ก็เหมือนกับทุกวิชาเราก็สามารถอาจารย์ก็สามารถสอดแทรกกิจกรรมให้เราเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบกิจกรรม
ใช่
ค่ะ
แบบนี้กิจกรรมไฮไลท์ของสาขาพัฒนาการมีอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วไฮไลท์เราจะอยู่ประมาณปี3ค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้ในวิชาหลักๆมาเรียบร้อยหมดแล้วจนเรามีเขี้ยวเล็บมีกำลังเต็มที่ครูจะจัดกิจกรรมให้พวกคุณไปลองกำลังกันค่ะโดยกิจกรรมไฮไลท์ของพวกเราก็คือกิจกรรมตรวจวัดพัฒนาการนะคะไปทั่วประเทศไทยแล้วแต่เขาจะเชิญเราไปค่ะเขาไม่เชิญเราก็ไปนะคะแต่เราต้องมีความรู้ก่อนเราต้องมีความแม่นยำในการทำ ทำเทสทำอะไรต่างๆ แล้วเราก็จะไปด้วยรถคันเดียวกันค่ะ เราไปทำกิจกรรม อันนี้พี่บอลอาจจะแนะนำได้เพราะผ่านมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผม จริงๆกิจกรรมเรียกว่าไปกันแบบครอบครัวนะครับแล้วก็ใครคาดหวังที่จะแบบว่าไปส่วนตัวแยกเดินทางไม่มีนะฮะเราอยู่ด้วยกันกินด้วยกันนอนด้วยกันครับเป็นลักษณะเหมือนค่ายลูกเสือ แล้วก็เราเข้าถึงทุกคนจริงๆนะครับมีการทำกิจกรรมช่วงเย็นมีการพูดคุยกันมีปัญหาปรึกษากันตลอดครับ
และที่สำคัญมันเป็นช่วงเวลาที่เราได้เอาความรู้ไป ช่วยเหลือคนในพื้นที่ชนบทนะคะ เอาความรู้ของเราไปเผยแพร่ให้เขารู้จักสาขาจิตวิทยาพัฒนาการ
ก็อยากให้อาจารย์รักฝากอะไรถึงน้องๆปีหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาสู่ครอบครัวพัฒนาการของเราด้วยค่ะ
ก็ ต้องกล่าวต้อนรับนะคะ รู้สึกยินดีกับการมีนิสิตจิตวิทยาที่เป็นสายเท่าไหร่นะคะ 46 สาย 46 นะคะ แล้วก็ KU 80 นะคะ ยินดีมากที่คุณฝ่าฟันด่านของโควิด เข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะคะ ใครที่ยังไม่มั่นใจไม่เป็นไรค่ะ เราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ก็ มีปัญหาอะไรก็ติดต่ออาจารย์นะคะ ในสาขาได้ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้เรามีความตั้งใจอะค่ะ สาขาเราไม่ใช่วิชาง่าย และก็ไม่ใช่วิชายากนะคะ เพียงแต่เป็นวิชาที่ต้องมีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ ลงเรือไปด้วยกัน และเราจะพัฒนากันไปด้วยกันนะคะ คนเก่งเราไม่กลัว เรากลัวคนที่ไม่รู้จักพัฒนาตัวเองค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ได้รู้จักจิตวิทยาพัฒนาการมากขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณหัวหน้าสาขาจิตวิทยาพัฒนาการดร.รักชุนทการด้วยครับผม
ค่ะ
สวัสดี
สำหรับน้องๆปีหนึ่งนะคะ พี่ สองคนแล้วก็ครอบครัวของจิตวิทยาพัฒนาการก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ ไว้เดี๋ยวโควิดหายเรามาเจอกันที่ภาควิชานะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ